ญาญ่าตอบแล้วร่วมคอนเสิร์ตณเดชน์หรือไม่ ญาญ่านะคะยืนยันค่ะว่าจะขึ้นคอนเสิร์ตกับคุณณเดชน์นะคะอย่างแน่นอนค่ะ รับมีฉากฟินๆด้วยนะคะ ต้องรอดูค่ะ มั่นใจว่าคนดูจะแฮปปี้พร้อมทำเต็มที่ ดีใจค่ะ ติดโผผู้หญิงที่หน้าสวยค่ะ เรียกว่านะคะเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตค่ะที่หลายคนนะคะให้ความสนใจค่ะกับ The Real ณเดชน์ Concert ก็หลายคนนะคะคาดหวังว่าน้องญาญ่าเนี่ยจะไปร่วมแจมค่ะ ซึ่งตอนนี้เธอก็บอกว่าขึ้นแน่นอนนะคะ ส่วนรายละเอียดเนี่ยสิ่งที่จะต้องทำนั้นยังไม่แน่ใจค่ะ แค่รู้มาคร่าวๆนะคะว่าเป็นอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อน ตัวหนูยังคาดไม่ถึงเลยค่ะว่าจะให้ทำแบบนี้ก็ต้องรอดูกันค่ะ แต่ว่ามีครบทุกรสแน่นอน อันนี้คือที่เธอให้สัมภาษณ์นะคะ น้องญาญ่านะคะยังบอกอีกด้วยว่าช่วงนี้เนี่ยเรียกว่าพี่ณเดชน์ก็ออกจะเครียดๆนะคะ เพราะว่าหลังเวลาสี่ทุ่มเนี่ยเขาก็ต้องหาเวลาไปซ้อมค่ะ ลาเพื่อที่จะไปเติมความรู้นะคะ เกี่ยวกับการเต้นแล้วก็การร้องเพลงอีกด้วยค่ะ โดยเธอนะคะบอกว่าก็เป็นกำลังใจให้เขานะคะ สู้ๆค่ะ ยังไงก็คิดว่าพี่ณเดชน์เนี่ยต้องทำได้อยู่แล้วค่ะ นักข่าวนะคะมีการยิงคำถามเกี่ยวกับการติดโผผู้หญิงหน้าสวยอีกด้วย เธอก็บอกว่าดีใจค่ะ ใครชมว่าสวยเราก็ดีใจอยู่แล้วนะคะ นักข่าวเลยถามว่าเราเนี่ยติดทุกโผที่เกี่ยวกับความสวย <laughs> ญาญ่าก็บอกว่าหนูว่าหนูสวยนะคะ จะบอกว่าหนูไม่สวยเป็นไปไม่ได้ เธอก็หัวเราะนะคะ แล้วก็นักข่าวเลยถามว่าแล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยมีเสน่ห์ที่ตรงไหน ญาญ่าก็บอกว่าน่าจะเป็นที่คิ้วค่ะ เพราะว่าเขาไม่เคยดื้อกับเราเลยจะนอนก็สภาพเหมือนเดิมนะคะ น่าจะหมายถึงว่าไม่ว่าจะตื่นหรือนอนนะคะ สภาพของคิ้วเธอก็ยังคงเป๊ะเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็นักข่าวถามคำถามสุดท้ายนะคะ ถามว่าปีนี้นี่จะมีงานอินเตอร์อะไรให้แฟนๆได้ชมไหม เธอก็บอกว่ามีเรื่อยๆค่ะ ก็ต้องติดตามรอชมกันนะคะ และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเธอค่ะ แหม เธอจะไปคอนเสิร์ตของคุณณเดชน์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีบัตรนะคะ หรือเตรียมพร้อมแล้วก็เตรียมตัวค่ะ เจอกับเธอได้นะคะ เรียกว่ามาฟินคู่เลยค่ะคราวนี้ ก็ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลจาก ไอ เอ็น เอ็น ค่ะ ขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยค่ะ ยังไงนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่องเราเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า